มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดวงสี่ปีนักษัตร สวนกระแสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ล้างหนี้แบบไม่คาดฝันค่ะ หมอกฤษ confirm นะคะ เผย ดวงสี่ปีนักษัตร สวนกระแสชาวบ้านเขานะคะ การเงินการงานกำลังโดดเด่นจะได้จับเงินก้อนโต ล้างหนี้แบบไม่คาดฝันค่ะในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มจะคลี่คลายนะคะ แต่ก็จะประมาทไม่ได้นะคะ เหมือนดวงชะตาของแต่ละราศีค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังนะคะ หมอกฤษ confirm ค่ะ เผยถึงดวงชะตา สี่ ปีนักษัตรนะคะ ดวงชะตาดีสวนกระแสชาวบ้านเขา จะได้จับเงินก้อนใหญ่ค่ะ สำหรับ สี่ ปีนักษัตรประกอบไปด้วย ขาน มะเสง วอก และกุลค่ะ โดยทั้ง สี่ ปีนักษัตรที่ผ่านมาผิดหวังในชีวิตเหมือนตัดสินใจผิดมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฟ้ากำลังเปิดค่ะ การเงินการงานกำลังโดดเด่นนะคะ จะได้จับเงินก้อน ล้างหนี้แบบไม่คาดฝัน แต่เงินมักอยู่ติดกระเป๋าได้ไม่นานค่ะ หมดไปกับคนรอบตัวเสมอ คนโสดยิ่งอยากได้อยากเจอ แต่คนที่มีเจ้าของนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วชอบเปรียบเทียบ ขุดเรื่องเก่าๆมาทะเลาะทำให้เบื่อคนรัก อยากจะเปลี่ยนคนใหม่ค่ะ เฮงๆปังๆทุกปีนักษัตรนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ